สวัสดีครับผมครูเอนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการต่อสวิตช์สองทาง หรือว่าชาวบ้านเขานิยมเรียกว่าสวิตช์บันได ประโยชน์ของสวิตช์บันไดก็คือ เปิดข้างบนปิดข้างล่าง เปิดข้างล่างปิดข้างบนอ่าทำไมต้องเปิดข้างบนปิดข้างล่างหรือเปิดข้างล่างปิดข้างบน ก็คือกรณีที่เราตื่นมาตีหนึ่งตีสอง บันไดเรามืดอยู่แล้ว เราก็สามารถเปิดสวิตช์ แล้วเราก็เดินมาเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะปิดสวิตช์ที่อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งก็ได้ หรือเดินขึ้นไปปิดสวิตช์ข้างบนอีกตัวหนึ่งก็ได้เนี่ยแหละครับประโยชน์ของมัน คือเปิดข้างบนปิดข้างล่างเปิดข้างล่างปิดข้างบนอ่าเรามาดูนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันมีอะไรมั่ง หนึ่งไขควงวัดไฟ ไขควงแบน ไขควงแฉก คีม คัตเตอร์ แล้วที่ขาดไม่ได้พระเอกของเราคือสวิตช์สองทางสองตัว หลอดฟลูออเรสเซนต์ แล้วก็โคมขนาดสิบแปดวัตต์ แล้วก็ เบรกเกอร์ เบรกเกอร์หนึ่งเฟส หนึ่งตัว อ่า แล้วทีนี้ วงจรนะครับ สวิตช์บันไดหรือสวิตช์สองทางมันจะมีวงจรอยู่ ซึ่งเราดูในกล้องอาจจะไม่เห็น ผมก็เลยทำการเขียน เขียนใส่ในสมุดไว้ ก็คือที่เขาเป็นวงจรที่เขียนอยู่เนี้ยบริเวณเนี้ย เขียนออกมาให้เห็นภายในสมุดแล้ว วิธีการต่อ เราจะสมมุติโดยการใช้เมจิกลากเส้นก่อนนะครับ เราต้องทำการเลี้ยงให้หน้า contact สวิตช์ของสองตัวมันถึงกันก่อน วิธีการว่าเราจะทำยังไงก็คือ ท่องไว้เลยใกล้จำใกล้ไกลจำไกล ก็คือเราลากมาเลยใกล้จำใกล้อ่า ไกลจำไกล อ่า ทีนี้เราก็เลี้ยงให้สวิตช์สองตัวมันถึงกันหมดแล้ว ตัวนี้อาจจะอยู่ข้างบน ตัวนี้อาจจะอยู่ชั้นล่าง อ่า แล้วเรามาดูวิธีการต่อกันจริงๆ อ่า สายไฟผมทำการปอกไว้แล้วนะครับ อ่า เราก็มาดู นี่นะครับ ใกล้จำใกล้ อ่า เสียบเข้าไปเลย อ่า ไกลจำไกล อ่า จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ อ่า นี่ เราจะได้มันจะอยู่ลักษณะนี้ก็คือเราเลี้ยงหน้า contact ของสวิตช์สองตัวให้มันถึงกัน ต่อมา เราก็จะทดลองการเดิน เดินสมมุติเราเดิน main เข้ามา เดิน main เข้ามา อ่า เราจะต่อเข้านี่นะครับ เดิน main ก็คือไฟเลี้ยง ไฟ main มาก็คือ L L นี่ อ่า เราก็เสียบเข้าไปเลย ส่วนสายนี้เราไม่ใช้นะครับ นี่ สายนี้เราไม่ใช้เราพับเก็บไปเลยสายน้ำเงินซึ่งตามมาตรฐานเป็นสายนิวตันเราไม่ใช้เราก็พับไปนี่เราก็พับก็จะเหลือปลายอย่างนี้ อ่ะแล้วเราก็ปล่อยไว้ อ่าทีนี้ เราก็จะมาเดิน ไฟไปหลอดกันสายไฟไปหลอด อ่า นี่ครับแล้วก็มีสายไฟมาหนึ่งเส้น สายไฟไปหลอด บางคนงงว่าตัดยังไงมันถึงจะพอดี นี่นะครับเรามาดู ที่บริเวณนี้อ่า เขาจะมีเขียนบอกว่าสิบสองมิลแล้วก็จะมีร่องให้เราวัดสายไฟเราก็ทำการวัดไปเลยสิบสองมิลหรือวัดวัดอย่างนี้ก็ได้นี่ อ่าแล้วเราก็ตัดมันก็จะพอดีแล้ววิธีการปอกต้องปอกแบบดินสอนะครับทำไมต้องปอกแบบดินสอเพราะว่าเมื่อเราปอกแบบดินสอปุ๊บ สายไฟที่เรายัดเข้าไปในรูมันจะเข้าไปสนิท บ่าของฉนวนนะมันจะไม่คาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยเรายัดเข้าไปมันก็จะพอดี มันจะก็จะแน่นสนิท นี่เห็นไหมครับมันจะเข้าไปอย่างนี้ซึ่งทองแดงมันไม่โผล่นี่ครับถ้าทองแดงมันโผล่มันก็อันตรายกับคนใช้งาน อ่า ทีนี้สายเส้นนี้ เราก็จะพับไว้ก่อน อ่า แล้วเราก็มาดูปลายปลายอีกฝั่งหนึ่งนี่ แล้วเราก็ทำการเข้ากับ terminal เหมือนเดิมนะครับจะวัดก็ได้ถ้าใครชินแล้วก็ไม่ต้องวัด สิบสองมิล อ่าปอกแบบดินสอ อ่านะครับแล้วก็ ทำการ เข้า terminal เลย สีน้ำตาลนะครับเป็นสายไฟสายไฟก็จะเข้าไปที่ ballast อ่าสายไฟเข้า ballast ออกจาก ballast ปุ๊บไปเข้าขั้วหลอดออกจากขั้วหลอด ไปเข้าสตาร์เตอร์ออกจากสตาร์เตอร์ก็ไปครบวงจรที่ neutral ถ้ามันยาวเกินเราก็ตัดได้ เพราะว่าเมื่อกี้ ตัดยาวไปหน่อยเพราะว่านึกว่าเข้าไอ้นี่ อ่ะ นี่นะครับ ใช้ไขควงวัดไฟไข อ่าทีนี้เราก็ได้ละ ได้ไฟเข้า ไฟเข้า ballast ละ อ่า ทีนี้จากขั้วหลอดขั้วหลอดต้องไป neutral เราก็จะเอาใส่เส้นหนึ่งนี้ เข้า neutral อ่าทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ทีนี้เราได้ละ เราได้เมนที่เราจะเอาเข้ากับเบรกเกอร์ แล้วก็ neutral neutral ที่มาจากขั้วหลอดคือเส้นนี้ ที่จะเอาเข้าเบรกเกอร์เหมือนกัน อ่า อ่า อย่าลืมนะครับทุกครั้งสวิตช์ต้องขวางเส้นไฟ เราเช็คดูก่อนว่าเส้นไฟเส้นไหนอ่าน้ำตาลน้ำตาลเป็นไฟหรือเปล่าน้ำตาลเป็นไฟนะครับนี่ไขวัดขึ้นสีแดงนะครับ ฝั่งนี้ก็จะคือ neutral มาตรฐานก็คือต้องเป็นสายสีน้ำเงินหรือสีฟ้า เราก็จะเอาเข้า เบรกเกอร์ อ่า เราต่อเมนไปแล้วนะครับทีนี้เราก็มาทำการใส่หลอดไฟกัน แล้วเราก็จะลองดูสวิตช์ของเราว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า อ่ากดเช็ค อ่าทีนี้ เราก็จะทำการ on breaker นะครับ on breaker ปุ๊บแล้วก็วัด อ่าไฟมานี่เปิดแล้วไฟติดเลย อ่าทีนี้เราลองนะครับนี่ลองสวิตช์ ลองสวิตช์ดูอ่ะนี่นะครับปิดตัวนี้นะ ปิดตัวนี้อ่าเปิดตัวนี้ อ่าเปิดตัวนี้ก็ติดแล้วก็ปิดตัวนี้ก็ได้ ทีนี้ผมมาเปิดตัวนี้อ่ะ เปิดตัวนี้ติดปิดตัวนี้ อ่าเนี่ยแหละครับสมมุติว่าตัวนี้เป็นชั้นบนตัวนี้เป็นชั้นล่าง เราเข้ามาเข้าห้องน้ำเราเปิดข้างบน อ่า เราไม่ขึ้นไปข้างบนอีกแล้วเราก็ปิดข้างล่างได้ อย่างเงี้ยครับเนี่ยแหละครับประโยชน์ของสวิตช์สองทางหรือชาวบ้านเรียกว่าสวิตช์บันได อ่าวันนี้ผมขอจบการต่อสวิตช์บันไดไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ